อ่า อ่ะอ่า ฟูฮูฮูฮู ฉันทำมันแล้ว ฉันทำมันลงไปแล้ว ในที่สุด ฉันก็กัดเธอจนได้ ตอนนี้ตื่นได้แล้ว ข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของข้า เอชแวบ อืม อ่าเข้าใจแล้ว ฉันเดาว่าเธอคงยังไม่ถูกครอบงำอย่างสมบูรณ์สินะ ที่จริงแล้วในช่วง สี่ร้อย ปีที่ฉันมีชีวิตอยู่ ฉันไม่เคยเกิดมนุษย์มาก่อนเลย เผ่าพันธุ์แวมไพร์ ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป อืม ตอนนี้สั่งได้หรือยังนะ ฉันควรจะสั่งเธอสักหน่อยดีไหมนะ ในนามของรูรูน่าวอนเบเทอร์ไฮ จงมารับใช้ฉันซะ เจ้าจงสรรเสริญท่านรูรูน่าผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ซะ ฉันก็ควรได้รับคำสรรเสริญอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับฉันที่จะไม่ได้รับการยกยอ แล้วเธอจงพอใจซะ ฉันผู้นี้นะ่ะ อ้าวมับเรียบร้อย เอะ อะไรกัน master ของฉัน คุณช่าง น่ารักมากเลย ผิวสีซีดของท่าน ดวงตาอันแสนงดงามของท่าน และหุ่นอันแสนสวยงามของท่าน และผมยาวของท่านก็สวยจังเลย อ่าฉันว่ามันมีบางอย่างผิดปกติแน่เลย ฉันรู้นะว่าฉันบอกให้สรรเสริญฉัน แต่มันมีบางอย่างเกี่ยวกับเสียงของเธอ ที่มันดูน่าสงสัย อืม คิดมากนะ ปกติ อืม ไหน ลองสรรเสริญฉันอีกหน่อยสิ ฉันคือราชินีแห่งรัตติกาลรูรูน่าวอนเบเทอร์ไฮ อืม ค่ะ อ๋อ ท่านช่าง งดงามเหลือเกิน <laughs> ชอบจริงเลยว่ะมังงะ yuri เนี่ย มันไม่เหมือนสิ่งที่ฉันคิดไว้เลย เธอกำลังจะจูบฉันงั้นเหรอ เธอไม่มีความเคารพต่อหัวหน้ามากเกินไปแล้ว แต่ท่านบอกให้สรรเสริญท่านนี่ อ่าฉันลืมเรื่องนั้นไปเลย ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ พวกเราเผ่าแวมไพร์เพิ่มเผ่าพันธุ์ด้วยการดื่มเลือด ตรงกันข้ามเลยกับเผ่าพันธุ์ชั้นสูงอย่างพวกเรา มนุษย์น่ะ ทำเรื่องแบบนั้น <laughs> อย่าหลายทีเลยแต่ <coughs> นะนี่เจ้าคิดจะทำเรื่องแบบนั้นใช่ไหม เอ๋ master เธอน่ะชอบการ ผสม <laughs> ใช่ไหมล่ะ เธอคิดถึงแต่เรื่องสกปรกเหล่านั้น เธอนี่มันสายพันธุ์ที่รักแต่การ ผสมพันธุ์ ไอ้เกย ท่านไม่ควรพูดถึงการผสมพันธุ์ให้มันมากนัก เดี๋ยวก็ทำจริงหรอกไอ้เหี้ย ฉันไม่ได้พูดเพราะว่าฉันชอบมันหรอกนะ รู้ไว้ด้วยล่ะ เธอน่ะถูกสั่งห้ามจากการผสมพันธุ์ แม่งเอ้ย ชิ ฉันคงต้องสอนวิธีทำให้กับเธอด้วยตัวเองสินะ หืม อ่า จูบที่หลังมือของฉัน ทำแบบนี้ นี่คือวิธีที่แวมไพร์เขาทำกัน เธอทำได้ใช่ไหม เข้าใจแล้วค่ะ master ของฉัน เอ่อ อืม นวดนวดคลึงคลึงแม่งเอ้ย โอ้ย โอ้ย เธอ เธอทำอะไรเนี่ยเฮ้ อย่างที่เธอกำลังทำ มันดูน่าสงสัยมาก มันทำให้ฉันขนลุก แต่มันทำให้เจ้าของช่องฟิน เอ่อ ไม่มีทางนะ ดิฉันไม่มีประโยชน์สำหรับท่านเลยใช่ไหม master เอ๋ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย เอ๋ คนรับใช้คนแรกของเธอคงไม่ใช่สิ่งที่เธอคาดหวังเอาไว้ ถือว่าการสรรเสริญฉันก็ถือว่าดีสำหรับตอนนี้นะนะ ค่ะ ตอนนี้นะเอามาให้ฉันดูด เลือดของเธอซะ ค่ะ ด้วยสิ่งที่ฉันได้ยินมา เลือดของหญิงสาวพรหมจรรย์ อร่อยจนเกินบรรยายเลยละ มันหวานมากกว่าขนมหวานชิ้นไหนๆ มีเนื้อแน่นมากกว่าไวน์ซะอีก ถ้าเทียบกับซอสมะเขือเทศที่ฉันซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแล้ว ความแตกต่างมันเป็นสิ่งที่น่าจับตามองเหลือเกิน เอ๊ะ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย ควรเซ็นเซอร์ไหมวะ เชิญได้เลยค่ะ เธอนี่มันช่างไร้ยางอายจริงๆ เฮ้ เธอกำลังคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย ฉันแค่บอกว่าเอาเลือดมาให้ฉันดื่ม ทำไมเธอถึงต้องถอดเสื้อผ้าด้านบนออกด้วย นี่มันดูไม่เหมาะสมเลย ฉะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันคิดว่าท่านอาจจะอยากกัดคอฉันซะอีก มันเป็นเพียงเรื่องแต่งที่มนุษย์คิดขึ้นมาเองเท่านั้น เลือดมันสามารถไหลออกจากจุดอื่นได้ไม่ใช่หรือไง อีกอย่างถ้าฉันกัดคอเธอแล้วแล้วก็ มันหมายถึง เอ่อ การนำร่างกายเรามาแนบกัน แล้วนำไปสู่อารมณ์แบบนั้น เอ่อ ตอนนั้นฉันทำให้เธอเป็นบริวารของฉัน ฉันกัดเธอจากด้านหลัง ณ ขณะที่เธอไม่ได้ระวังตัว แต่มันไม่สำคัญหรอกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง อ๋อ ใช่ ขาของเธอคงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม มันมีเส้นเลือดหนาๆไหลผ่านอยู่ใช่ไหมล่ะ มันคงจะสดและอร่อย คงได้ใช่ไหมล่ะ หืม งั้นเชิญเลยค่ะ นี่มันน่าอายเกินไปแล้ว เฮ้ พวกมนุษย์มีวัฒนธรรมในความอยากอาหาร และความต้องการทางเพศด้วยกันหรือยังไง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีเยอะขนาดนี้ พวกแกกระจายตัวอยู่ทั่วโลกเลย หืม ยะ ยื่นมือของเธอออกมา ค่ะ ค่ะ ฉันจะเริ่มแล้วนะ อ่ะ อืม อืม นี่มันทั้งอุ่นและก็หวาน อ่ะ อ่า นี่คือ เอ๋ master หน้าของท่านแดงมากเลย นะ นี่มันก็แค่ หัวใจของฉันเต้นแรงมาก และตัวของฉันก็รู้สึกร้อน ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย เป็นไงคะ รสชาติของเลือดดิฉัน มันตามที่คุณต้องการหรือเปล่า เอ่อ มันมีรสชาติที่ไม่เหมาะสม เอ๋ แล้วมนุษย์ที่ไร้ศีลธรรมพวกนี้มันไร้ศีลธรรมแม้กระทั่งสายเลือดเลยเหรอ เธอเป็นผู้หญิงแบบไหนกัน แล้วก็จบกันแล้วนะครับผม แต่ว่าแปลผิดหรือว่าแปลไม่ดีตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยกันนะตรงนี้กันด้วยเด้อซุปซู <laughs> เป็นไงทุกคนม่วนกันไม่เอ่ยถ้าม่วนก็อย่าลืมกดไลค์ครับผม คอมเมนต์ด้วยเฮีย กดติดตามเนี่ยกดทำไมเดี๋ยวตีมือแตกเลย นี่เออ เป็นไง ไอ้พวกข้าง yuri เหมือนมีมีคนเนี่ยชอบ yuri เหมือนกับผมว่ามีเปล่าถ้ามี รายงานตัวมารายงานตัวมาบัดเดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยวนี้สูๆ เออไอ้ไอ้ นานๆจะมาทีนะ yuri ของชอบเลยของชอบเจ้าของช่องแล้วเรื่องนี้แบบโอ้ยอันเรื่องนี้ตั้งใจแปลมากเลยโอ้เอ้ยทำไมตั้งใจแปลวะเหี้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไอ้เหี้ยแม่งแค่มังงะ yuri นั่นแหละเรื่องอื่นแม่งก็แปลเหี้ยเหมือนเดิมนั่นแหละเหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยอืม งั้นก็ อืมก็หอมปากหอมคอไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันผมงั้น เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ไซโยนาระ บุย แล้วเมื่อไหร่รุ่นพี่จะกลับช่องของตัวเองเหรอครับ หุบปากกูขี้เกียจ